ช่วง Singha World of Speed
อีกหนึ่งนักแข่งไทยที่พกโลโก้สิงห์ลงชิงชัยบนเวทีมอเตอร์สปอร์ตระดับชิงแชมป์โลก เติ้นทัศนพล อินทรภูวศักดิ์ นักขับดาวรุ่งสังกัดแคมโปสเรซิ่งที่ลงแข่งรถสูตรรายการ Formula ทรี Championship เป็นปีที่ สอง ติดต่อกัน ซึ่งทายาทแห่ง AAS Motorsport ประเดิมผลงานใน Formula ทรี สองพันยี่สิบห้า ได้อย่างยอดเยี่ยม ในการแข่งขันสนามแรกที่ประเทศออสเตรเลีย โดยศึก Formula ทรี เปิดฉากสนามแรกร่วมกับศึก F วัน สองพันยี่สิบห้า เติ้นทัศนพล ประเดิมผลงานในการแข่งขัน Sprint Race ได้อย่างยอดเยี่ยม หลังได้ reverse grid ออกตัวจาก grid ที่ หก และเกาะกลุ่มนำอย่างต่อเนื่อง จนขยับจบการแข่งขันอันดับที่ สี่ พลาดขึ้นโพเดียมไปอย่างฉิวเฉียด ส่วนการแข่งขันใน Feature Race นักแข่งไทยยังคงรักษาฟอร์มการขับได้อย่างยอดเยี่ยม และขับตาม safety car เข้าเส้นชัยอันดับที่ เจ็ด เก็บไปทั้งสิ้น สิบสาม แต้มจาก race เปิดซีซั่น ทั้งนี้ทัศนพลเพิ่งจะเสร็จภารกิจจากการแข่งขันสนามที่ สอง ที่บาห์เรน ไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่วนการแข่งขันสนามต่อไป จะไปดวลความเร็วกันที่อิโมลาเซอร์กิตประเทศอิตาลี ในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด พฤษภาคมนี้